สวัสดีค่ะ ครูผึ้ง Mandala Tuning Coach ค่ะ วันนี้ครูผึ้งมาแบ่งปันการทำ Creative Mandala นะคะ ก็โดยการใช้อ่าวันนี้เตรียมกระดาษวงกลมนะคะของครูผึ้งเตรียมกระดาษวงกลมขนาด สิบห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วครูผึ้งก็ใช้แล้วคุณครูผึ้งก็ใช้ oil pastel ค่ะ ประมาณนี้สีนี้ oil pastel นะคะ เพื่อที่จะมาทำ painting mandala เพราะว่าพอเป็น Creative Mandala เนี่ยค่ะ เราก็สามารถผสมตามที่เราอยากได้เลย ครูผึ้งก็ใช้ Painting Mandala กับ Dotting มาร่วมกันค่ะ พร้อมไหมคะ วันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ Dotting เนาะ มีอุปกรณ์ Dotting อ่า มีอุปกรณ์ Dotting แล้วก็มีสีอะคริลิกนะคะ เออ ก็พร้อมที่จะไป Dotting กันแล้วกับ Painting และ Dotting กันค่ะ ไปเลยค่ะ ได้ทำตามกันไหมคะ เป็นยังไงบ้าง สดใสไหมอ่านี้ผลงานของครูผึ้งค่ะ ผลงานของครูผึ้ง เออ เป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็โดยการใช้ painting อ่ะ มันแล้วแต่ว่าเราอยากจะให้มันเป็นพระอาทิตย์เป็นอะไรแบบไหนก็แล้วแต่ ก็เป็นการ painting ก่อนค่ะ ก็โดยใช้ oil pastel นะ แล้วก็ใช้สำลีในการถู เสร็จแล้วก็ dotting ลงไปค่ะ อันนี้ครูผึ้งก็เป็น dotting แบบ freehand เนาะ ไม่ได้สร้างโครงสร้างไว้ก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็เลยจะเป็นอิสระในการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระค่ะ บางครั้งเราก็อยู่ในกรอบมากเกินไปเนาะ ครูผึ้งก็ยังคงเป็นกรอบนะ แต่ก็ ด้วยการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระโดยการที่ไม่สร้างโครง ไม่สร้าง construction เอาไว้ เพราะฉะนั้นมันก็จะปล่อยไปตามลำดับที่เขาจะไป ก็ปล่อยไปตามเขาที่เขาต้องการค่ะ ลองทำดูนะคะว่าถ้าหากว่าเราไม่มีโครงแล้วเราจะรู้สึกแบบไหน บันทึกความรู้สึกในระหว่างที่เกิดขึ้นในการที่เรากำลังทำไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเห็นว่าเราละเอียดมากขึ้นไหม เรารู้สึกแบบไหนค่ะ แล้วมาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับทุกๆการติดตาม ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe ไว้นะคะในการติดตามครูผึ้งค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ